ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนยูพบเลสเตอร์ส่องไลน์อัพผีได้เห็นฝีมือพี่รุดนัดแรก โจชัวเซิร์กซีมีลุ้นลงล่าตะข่ายส่วนลิซโดมาติเนสอาจต้องทางไปเล่นแบ็กซ้ายค่า 11 ผู้เล่นตัวจริงแมนยูที่รุดฟานิสเตอรอยจะคุมชั่วคราวนัดแรกเจอเลสเตอร์ รุดฟานิสเตอรอยรักษาการกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะนำทัพปีศาจแดงเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ในศึกคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายคืนวันพุธที่ 30 ตุลาคมนี้ ตำนานดาวยิงทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะทำหน้าที่คุมแมนยูชั่วคราวจนกว่าจะได้ผู้จัดการทีมคนใหม่มาแทนเอริค เทน ฮากที่โดนปลดไปเมื่อวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยเวลานี้ตัวเต็งคือรูเบน อาโมริมเทรนเนอร์สปอร์ติ้งลิสบอน เกมนี้ฟานิสเตอรอยจะหมดสิทธิ์ใช้งานที่บาดเจ็บทั้งค็อบบี้ ไมนู แฮร์รี่ แม็กไกวร์ เลนี่ โยโร ลุค ชอว์ ไทเลล มาเลเซีย อันโตนี่ และเมสัน เมาท์ ส่วนนุแซมาซาอุยก็ไม่น่าจะได้ลงเล่นเช่นกันคาดว่า 11 นักเตะตัวจริงแมนยูในการจัดทีมนัดแรกของฟานิสเตอรอยคงมีหน้าตาดังนี้ ผู้รักษาประตูอองเดโอนาน่า อองเดโอนาน่าในทวารทีมชาติแคเมรูนจะได้ลงเฝ้าเสาต่อไป กองหลังดิโก้ ดาโล มัตไทเดลิก วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ ลิซโด มาติเนส ตำแหน่งฟูลแบ็กของแมนยูมีปัญหาหนักเจ็บกันไปหลายราย ทำให้ดิโก้ ดาโลจะได้ยืนแบ็กขวา ส่วนลิซโด มาติเนสต้องขยับไปเล่นแบ็กซ้าย แล้วให้วิกเตอร์ ลินเดเลิฟลงมายืนเซนเตอร์คู่กับมัตไทเดลิก กองกลางมาเนล อูกาเต้ บรูโน่ แฟร์นัน คริสเตียน เอริกเซน มาเนล อูกาเต้น่าจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงแทนกาเซมิโร่โดยเล่นร่วมกับคริสเตียน เอริกเซน ขณะที่บรูโน่ แฟร์นันคอยทำหน้าที่ปั้นเกมเหมือนเดิม กองหน้าอามัด เดียโล โจชัว เซิร์กซี อาเลโด การ์นาโช อามัด เดียโลน่าจะได้โอกาสลงมาลากเลื้อยทางฝั่งขวา ส่วนด้านซ้ายเป็นอาเลฮันโด การ์นาโช ขณะที่กองหน้าตัวเป้าให้รัสมุส ฮอยลุนได้พักแล้วส่งโจชัว เซิร์กซีลงมาล่าตะข่ายแทน พอสโคอดีตกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการให้ทีมเก่าเลือกซินเนดีน ซีดานอดีตเทรนเนอร์เรอัลมาดริดมาเป็นกุนซือคนใหม่มากกว่ารูเบน อโมริม แมนยูไนเต็ดกำลังเดินทางตกลงค่าฉีกสัญญากับสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อดึงตัวอโมริมมาเป็นกุนซือใหม่ภายหลังปลดเอริค เทน ฮากออกจากตำแหน่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามสโคมองว่าอโมริมเป็นตัวเลือกน่าสนใจอีกคน เรารู้ในสไตล์การทำทีมของเราที่เล่นฟุตบอลที่ดีมากๆแต่มันยังเป็นความเสี่ยงอยู่ดี เราเคยพูดถึงเขากับแมนซิตี้ซึ่งบ่งบอกเกี่ยวกับความสามารถของเขาได้อย่างชัดเจนผู้จัดการทีมเหล่านี้ส่วนใหญ่เคยอยู่กับสโมสรที่ความคาดหวังอาจไม่สูงนักแต่ผมคิดว่าคนที่จะมาแทนเทนฮากต้องมีประสบการณ์ในสโมสรชั้นนำ แมนยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกพวกเขาจึงควรได้คนมีระดับสุดยอดเช่นกันและซีดานเป็นหนึ่งในคนที่เคยคุมทีมชั้นนำเขาได้แชมป์สำคัญมากมาย แฟนผีอย่าเพิ่งเฮอโมริมแจงยังไม่ตัดสินใจคุมแมนยู รูเบน อโมริมเทรนเนอร์สปอร์ติ้งลิสบอนยืนกรานว่าตนยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไปรับงานผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่กุนซือวัย 39 ปีตกเป็นเป้าหมายหลักของแมนยูไนเต็ดหลังจากที่ปีศาจแดงตัดสินใจปลดเอริค เทน ฮากพ้นจากการเป็นนายใหญ่ของทีมซึ่งทางสปอร์ติ้งก็แถลงการเองว่าแมนยูไนเต็ดยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาของอโมริมซึ่งอยู่ที่ 10 ล้านยูโรแล้วด้วยทั้งนี้เมื่อวันอังคารที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมาอโมริมเพิ่งนำสปอร์ติ้งเปิดบ้านชนะนาซิองนาว 3-1 ในเกมทาก้าดาลีการอบก่อนรองชนะเลิศซึ่งหลายคนเชื่อว่านี่จะเป็นเกมสุดท้ายของเขาในฐานะกุนซือของสปอร์ติ้งด้วย โดยหลังโดนถามเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองแล้วนั้นอโมริมก็ตอบว่ามันมีแถลงการจากทางสโมสรสปอร์ติ้งและนั่นคือสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันมีความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงแต่ทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผมจนกว่าทุกอย่างจะได้ข้อสรุปแล้วนะเราก็จะไม่พูดอะไรเพื่อเป็นการสร้างประเด็นขึ้นมาผมไม่มีอะไรจะพูดผมจะเลือกทำในอะไรก็ตามที่ผมอยากจะทำซึ่งก็เหมือนกับที่ผมทำอยู่เสมอตลอดช่วงที่ผ่านมา มันมีสโมสรอื่นที่ให้ความสนใจในตัวผมและได้ติดต่อกับสโมสรที่ผมทำงานอยู่ด้วยในตอนนี้รวมถึงยินดีที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาจุดนั้นเป็นจุดที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของผมเราจะมารอดูกันว่าในช่วงไม่กี่วันต่อจากนี้มันจะเป็นยังไงแต่สิ่งที่ผมให้ความสำคัญกับการทำงานในวันพรุ่งนี้คือการเตรียมทีมให้พร้อมสำหรับเกมในวันศุกร์ที่จะเจอกับเอสเทยาอามาโดรา มันไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะเป็นเกมอำลาหรือเปล่าหรือจะมีเกมอำลาหรือไม่มันยังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไรทั้งนั้นดังนั้นมาวิเคราะห์เกมที่เกิดขึ้นกันก่อนดีกว่าเอาไว้ถ้าผมทำการตัดสินใจแล้วนะผมก็จะมาพูดและอธิบายการตัดสินใจของผมเอง แต่ทุกอย่างจำเป็นต้องมีความชัดเจนก็เหมือนกับที่สโมสรแถลงการไปแล้วนั่นแหละว่ามันจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผมแต่มันดูจะไม่เหมาะเท่าไหร่ถ้าจะมาพูดอะไรที่มันครึ่งๆกลางๆในตอนนี้อโมริมโดนถามเพิ่มด้วยว่าเขาจะไปคุมแมนเต็ดในเกมกับเชลซีเลยหรือไม่ซึ่งตอนแรกเขาตอบว่าผมจะยังอยู่ที่สปอร์ติ้งแต่พอถูกถามเพิ่มว่าเขาจะยังอยู่คุมสปอร์ติ้งไปจนถึงวันศุกร์นี้จริงๆหรือเปล่าเขาก็หัวเราะพร้อมกับตอบว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คาดอโมริมสั่งลาศุกร์นี้ค่อยมาผีรุดรอเตะฝุ่น รูเบน อโมริมเฮดโค้ชสปอร์ติ้งลิสบอนถูกคาดหมายว่าจะคุมทัพเตะส่งท้ายศุกร์นี้ 1 พฤศจิกายนพบเอสเตล่าที่รังเหย้าจากนั้นก็พร้อมก้าวสู่ขั้นต่อไปอาชีพในบทบาทหัวหน้าผู้ฝึกสอนแมนยูไนเต็ด รายงานจาก CNN โปรตุเกสว่าจิ๊กซอว์อนาคตของกุนซือวัย 39 ปีต่อเกือบครบแล้วไล่จากยูไนเต็ดพร้อมจ่ายค่าชดเชยให้สปอร์ติ้ง 10 ล้านยูโร สโมสรข้อสรุปตัวแทนของชอเปเรล่าจากทีมสำรองสปอร์ติ้งบีอโมริมโอเคเงื่อนไขส่วนตัวกับปีศาจแดงคุมซ้อมมื้อพุธพฤหัสทิ้งทวนเพื่อบอกลาลูกทีมและสตาฟ และจะทิ้งท้ายด้วยการคุมแมตช์สั่งลาเจ้านายใหญ่แห่งเอสตาดิโอเดอัลลาวาเดเพื่อขอบคุณแฟนบอลราชสีเขียวขาวจึงค่อยเดินทางสู่อังกฤษโดยมีปลายทางอย่างแมนเชสเตอร์อย่างดีสุดคือร่วมชมเกมอย่างโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งรักษาการผู้จัดการทีมรุดฟานิสเตอรอยจะคุมพบเชลซี 3 พฤศจิกายนจากนั้นค่อยเปิดตัวภายใน 48 ชั่วโมงเพื่อคุมซ้อมรอประเดิมเซิง PAOK รายการยูโรปาลีก 7 พฤศจิกายน แน่นอนจะหอบสตาฟสัญชาติโปรตุเกสของตัวเองมาหมดทั้งเอมานูเอล แฟโร คาร์ลอส แฟร์นันหรือโค้ชผู้รักษาประตูสุดเก๋าชอเก้ไวเตา นั่นทำให้ฟานิสเตอรอยไม่มีความจำเป็นที่ฐานบัญชาการแคริงตันอีกต้องตกงานตามหลังเจ้านายเอริค เทน ฮากทั้งที่เพิ่งมารับตำแหน่ง 4-5 เดือน ของดีค่ายสิงโต 3 สตาร์สปอร์ติ้งที่รูเบน อโมริมควรดึงมาเสริมแมนยู ถึงแม้ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศแต่งตั้งอย่างเป็นทางการแต่จากกระแสข่าวที่ออกมาก็แทบจะแน่นอนแล้วว่ารูเบน อโมริมโค้ชหนุ่มฝีมือดีชาวโปรตุเกสวัย 39 ปีจะสละตำแหน่งที่สปอร์ติ้งลิสบอนมารับงานผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนเอริค เทน ฮากที่เพิ่งถูกปลดพ้นเก้าอี้กุนซือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาและนี่คือ 3 แข้งคุณภาพจากค่ายสิงโตแห่งลิสบอนที่อโมริมควรดึงมาเสริมแกร่งปีศาจแดงในอนาคต กอนซาโล อินาเซโอถึงแม้ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแมนยูได้มีการเสริมแกร่งในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กถึง 2 คน ซึ่งนั่นก็คือเลนี่ โยโรกับมัตทาเดลิกแต่ก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าทั้งสองจะไปได้สวยในยุคของอโมริมที่ถนัดแผนการเล่นแบบกองหลัง 3 คน เพราะฉะนั้นอินาเซโอคือคนที่อโมริมมีคู่มือใช้งานและน่าจะเป็นเป้าหมายหลักหากกุนซือหนุ่มเลือดฝอยทองต้องการผู้เล่นปราการหลังตัวกลางคนใหม่ อินาเซโอเคยมีข่าวเกี่ยวโยงกับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายหงแดงเลือกมองผ่านเพราะสู้ค่าตัวที่สปอร์ติ้งตั้งไว้สูงถึง 51 ล้านปอนด์ไม่ไหวแต่เงินจำนวนดังกล่าวไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับแมนยู เปโด กอนซันเวสดาวเตะจอมพลิ้วชาวโปรตุเกสวัย 26 ปีถือเป็นผู้เล่นตัวรุกโดยธรรมชาติซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งตรงกลางและริมเส้นแถมมีสถิติการทำประตูที่ไม่ธรรมดาเพราะกดไปแล้วถึง 81 ประตูจากการลงเล่นให้สปอร์ติ้ง 187 นัดแถมยังมี 56 แอสซิสต์ด้วยซึ่งนี่คือคุณภาพที่ไม่ควรถูกมองข้ามจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองดูก๊วนผู้เล่นตำแหน่งปีกที่แมนยูตอนนี้ดูเหมือนจะมีแค่อเลฮานโด การ์นาโชเพียงคนเดียวที่พอจะฝากความหวังได้ดังนั้นกอนซันเวสจึงถือเป็นอีกหนึ่งแข้งที่อโมริมควรพามายังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดว่ากันว่าสปอร์ติ้งพร้อมขายกอนซันเวสหากได้ข้อเสนอระดับ 70 ล้านปอนด์หลังจากที่พวกเขาลงทุนซื้อแข้งรายนี้มาจากฟาลามิเกาด้วยราคา 11.5 ล้านปอนด์ในปี 2020 วิกตอร์ เกียวเคเรส ขาดชื่อนี้ไม่ได้แน่นอน เพราะนี่คือกองหน้าที่ว่ากันว่ายอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งของยุโรปณปัจจุบัน โดยฤดูกาลที่แล้วกระทุ้งไป 43 ประตูจาก 50 นัด มาฤดูกาลนี้กดไปแล้ว 14 ประตูจาก 14 นัด ซึ่งใครๆต่างก็รู้ดีว่าแมนยูยุคปัจจุบันมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์ ดังนั้นเกียวเคเรสจึงน่าจะเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ในเมื่อราสมุส ฮอยลุนยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ และคงไม่ต้องพูดถึงคนใหม่อย่างโจชัว เซิร์กซีที่เพิ่งทำได้แค่ประตูเดียวเท่านั้น นับตั้งแต่ย้ายมาจากโบโลญญาเมื่อช่วงซัมเมอร์ เชื่อกันว่าสปอร์ติ้งตั้งค่าตัวยอดดาวยิงทีมชาติสวีเดนวัย 26 ปีไว้ที่ราว 85 ล้านปอนด์ ซึ่งก็ถือเป็นเรทที่สูงทีเดียว แต่ระดับแมนยูก็น่าจะลองเสี่ยง เพราะอย่างน้อยเกียวเคเรสเคยสัมผัสเกมฟุตบอลที่อังกฤษมาแล้ว โดยเฉพาะตอนอยู่กับโคเวนทรีซิตี้ที่เจ้าตัวฝากผลงาน 41 ประตู จาก 110 นัดในระดับแชมเปี้ยนชิพ พี่การ์นาโชโพสต์หลังข่าวผีจ่อตั้งอโมริม พี่ชายของอาเลโด การ์นาโชได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการที่แมนยูไนเต็ดเตรียมที่จะแต่งตั้งรูเบน อโมริม เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในเร็วๆนี้ สปอร์ติ้งลิสบอนได้ประกาศว่าอโมริมกำลังจะย้ายไปยังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด โดยยูไนเต็ดแสดงความสนใจที่จะจ่ายเงิน 8.3 ล้านปอนด์เป็นค่าฉีกสัญญาของเขา ในขณะที่อโมริมใกล้ที่เข้ามาแทนเอริค เทน ฮากที่โดนไล่ออกไปแล้ว โรเบโต การ์นาโชได้ใช้ X เพื่อโพสต์ปฏิกิริยาของเขาต่อการเปลี่ยนแปลงที่ซุ้มมานั่งข้างสนาม ผมแค่ภาวนาว่าจะได้เห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แฟนๆสนับสนุนผู้จัดการทีมอย่างเต็มที่ และวิจารณ์นักเตะเมื่อตอนที่จำเป็น เขาเขียน ลุยเลยเรดหวังว่าสิ่งดีๆจะมาหาเรา โพสต์ของโรเบโตดูเหมือนจะบ่งบอกว่าแฟนบอลยูไนเต็ดได้สูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเทนฮากหลังจากการเริ่มต้นฤดูกาลที่ย่ำแย่ ยูไนเต็ดแพ้ไป 4 จาก 9 นัดแรกในลีกฤดูกาลนี้รั้งอันดับ 14 ของตาราง ในขณะที่พวกเขายังไม่ชนะใครเลยในยูโรปาลีก ความคิดเห็นของเขาเกี่ยวกับการวิจารณ์นักเตะอาจถูกตีความว่าเป็นการเหน็บแนมแฟนบอล โดยเสียงโห่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วในฤดูกาลนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ